สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA REVO นะครับ สองจุดสี่ อี ตัว สี่ ประตูนะฮะปี สองพันสิบห้า คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มแล้วนะ ฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย ครับ หก ปีด้วย เจ็ดสิบสอง งวด เป็นรถบ้านฝากขายนะคันนี้ รถสวยบางเดิมครับ ประวัติไม่มีชนหนักครับ สภาพพร้อมใช้งานและเดิมๆนะครับ รถบ้านแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสภาพเดิมๆเลย เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีเลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะ สองพันสี่ ประหยัดครับ โฉมปี สิบห้า นะครับ ไฟหน้าใสๆเลยห้องเครื่องก็เดิมๆครับ คันหน้าเดิมๆ เม็ดอาร์คมอกอยู่ครบนะฮะ เม็ดอาร์คคมๆเลย ยางบิดโตนนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์นะครับ ภายในก็สวยๆเลยครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับคันนี้ วิทยุเครื่องเสียงเดิมโรงงานครับ เบาะก็สภาพใหม่กริบนะฮะ ไม่มีรอยเปื้อน ไม่มีขาดครับ เบาะคนนั่งแถวสองก็สวยสะอาดเรียบร้อยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ AILBAG ABS เกียร์ธรรมดานะฮะ ภายในก็สวยๆเลยครับ ไม่โทรมนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับ ซอยโกสุมรวมใจครับ กรุงเทพ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ เคสลูกค้าติดเครดิตติดแบล็คลิสต์เราไม่ได้รับนะครับ